ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ลาวขอไทยร่วมรบหลังแหล่งข่าวระดับสูงแจ้งลับกองทัพว้าแดงเตรียมยึดเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ เหตุปะทะชายแดนลาวไทยยังคุกรุ่นกองกำลังว้าแดงขยายอิทธิพลอย่างกว้างขวางในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำกองทัพไทยลาวหารือช่วยกันปกป้องชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 68 ค่ะทางด้านสำนักข่าวชายขอบสื่อไทยชื่อดังที่ได้ติดตามสถานการณ์ชายแดนก็ได้รายงานความคืบหน้าของเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างลาวกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ตอนนี้แหล่งข่าวในระดับสูงออกมาเปิดเผยค่ะว่าส่อบานปลายและการขยายอิทธิพลของกองกำลังว้าแดงในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำอย่างกว้างขวางซึ่งไม่น่าจะจบลงง่ายๆมีรายละเอียดบอกว่าความคืบหน้ากรณีกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายได้บุกโจมตีฐานทหารลาว4แห่งบริเวณชายแดนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วซึ่งตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายโดยล่าสุดสถานการณ์ยังคงตึงเครียดและก็ยังครุกรุ่นโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมามีเสียงปืนดังขึ้นจากทางฝั่งลาวทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นซึ่งสามารถมองเห็นฐานทหารลาวที่ถูกโจมตีในระยะไกลได้พบว่ายังคงมีทหารลาวจำนวนไม่น้อยอยู่ในจุดเตรียมพร้อมที่เรียกว่าบ้านสามหลังซึ่งอยู่ด้านล่างบริเวณตีนดอยและก็บริเวณดังกล่าวมีถนนลาดยางจากเมืองปากทาตัดขึ้นเลียบไหล่เขาขนานเส้นเขตแดนมายังยอดดอยแล้วก็ผ่านฐานทหารลาวที่ถูกโจมตีแต่ว่าทางการลาวยังค่อนข้างระมัดระวังในการใช้ถนนเส้นนี้ลำเลียงกำลังเสริมขึ้นมาได้เพราะหวั่นว่าจะถูกทหารกองกำลังไม่ทราบฝ่ายซุ่มโจมตีเหมือนเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาแหล่งข่าวแจ้งค่ะว่าทางแขวงบ่อแก้วก็ได้ออกหนังสือด่วนแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้จำกัดการเดินทางด้วยยานพาหนะทุกรายการที่เดินทางจากเมืองห้วยทรายไปยังเมืองปากทาให้วิ่งวันละ1รอบวิ่งได้ในช่วง 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและรถจากปากทาที่จะไปเมืองผาอุดมและผาแดงให้หยุดการเดินทางงดการสัญจรไปมาหากฝ่าฝืนก็จะมีการตรวจยึดยานพาหนะโดยไม่มีเงื่อนไขนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเพิ่มกองกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ปะทะ บริเวณบ้านหาดสะจนถึงปากทาแล้วก็ห้ามรถทุกชนิดวิ่งอย่างเด็ดขาดค่ะแหล่งข่าวกล่าวค่ะว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ลาวได้จับกลุ่มผู้ร่วมกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายรวมทั้งหมด 7 คนค่ะแล้วก็นำขึ้นเครื่องส่งไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ในทันทีส่วนเจ้าหน้าที่ทหารลาวที่ติดอยู่ที่ฐานในช่วยปะทะก็ได้นำลงมาแล้วก็สับเปลี่ยนกำลังแล้วในตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าการปะทะครั้งนี้เป็นเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์กันของขบวนการค้ายาเสพติดที่ต้องการตอบโต้ทหารลาวโดยทหารลาวบางคนที่เสียชีวิตถูกหมายหัวเอาไว้แล้วจึงหนีจากเมืองห้วยทรายมาหลบอยู่ในฐานทหารแห่งนี้แต่ว่าแก๊งค้ายาเสพติดก็สามารถตามมาสังหารเรื่องนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็เป็นปัญหาภายในของทางการลาวแถมยังเป็นเรื่องระหว่างทหารลาวฝ่ายเหนือกับทหารลาวฝ่ายใต้ด้วยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงกล่าวค่ะแหล่งข่าวกล่าวว่าปัจจุบันการผลิตยาเสพติดของกลุ่มว้าได้จัดส่งจากชายแดนไทยพม่าผ่านสามเหลี่ยมทองคำโดยมีกลุ่มมาเฟียจีนเทาร่วมสนับสนุนการฟอกเงินและขนย้ายโดยใช้เส้นทางแม่น้ำโขงซึ่งนอกจากเข้าประเทศไทยแล้วก็ยังส่งออกขายทั่วโลกซึ่งกลุ่มทหารว้าก็ได้สนับสนุนด้านเงินแล้วก็อาวุธให้กลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มในการขนย้ายยาเสพติดรวมทั้งมีการจ่ายเงินให้สินบนด้วยเป็นจำนวนมากแหล่งข่าวกล่าวค่ะว่าสำหรับประเด็นในเรื่องลาวฝ่ายขวานั้นตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าแม้แต่พื้นที่บริเวณนี้จะเคยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกองกำลังม้งที่มีนายพลหวังเปาเป็นผู้นำต่อต้านรัฐบาลลาวแต่ว่าอุดมการณ์เหล่านั้นก็แทบจะไม่เหลือแล้วคนส่วนใหญ่ที่เคยเคลื่อนไหวต่างก็อายุมากแล้วก็เสียชีวิตกันเกือบทั้งหมดดังนั้นจึงเหลือเพียงความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดด้านชาวบ้านบนดอยผาตั้งรายหนึ่งนะคะกล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยพวกตนที่เคยเลี้ยงวัวอยู่ตามป่าสันเขาชายแดนไทยต้องต้อนวัวกลับมาเลี้ยงในหมู่บ้านเพราะว่าหวั่นเกรงในความไม่ปลอดภัยภายหลังจากที่มีการสู้รบของทหารลาวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายค่ะขณะที่แม่ค้าขายของบริเวณจุดชมวิวดอยผาตั้งก็กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุปะทะกันในฝั่งลาวยังพอมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่ว่าเมื่อภายหลังสถานการณ์ก็แทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเพราะว่าต่างกลัวในความปลอดภัยทำให้หลายร้านค้าก็เริ่มทยอยปิดตัวค่ะนายสุพจน์ลังกาวีรนันท์ในอำเภอเวียงแก่นกล่าวค่ะว่าจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ติดต่อสอบถามทางเมืองปากทาถึงเหตุการณ์ยิงปืนในวันที่ 12 พฤษภาคมก็ได้รับการชี้แจงว่าเป็นการทดสอบการยิงแล้วก็ความแม่นยำของอาวุธของทหารลาวขณะที่หนังสือพิมพ์บอกแก้วค่ะรายงานเมื่อวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมาบอกว่าได้มีการประชุมร่วมคณะกรรมการความร่วมมือชายแดนลาวไทยนะเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาฝ่ายลาวนำโดยพันเอกอุ่นคำศรีแหวนวงศักดิ์รักษาการหัวหน้ากรมทหารชายแดน กรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว ส่วนฝ่ายไทยก็นำโดยพลโทณัฐพงษ์ เพลาแก้ว เจ้ากรมกิจการชายแดนทหารกองทัพไทย ทั้งสองฝ่ายก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่ชายแดนลาวไทย ทางที่แขวงไซยบุรี แล้วก็แขวงบ่อแก้วสปป.ลาว กับจังหวัดพะเยา แล้วก็จังหวัดเชียงราย แล้วทั้งสองฝ่ายก็เห็นชอบให้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายดำเนินการตรวจพื้นที่ชายแดนร่วมกัน อย่างน้อยเนี่ยปีละครั้งค่ะ ในกรณีเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วทั้งสองฝ่ายก็จะเอามาพิจารณาร่วมกันในการเดินทางไปตรวจพื้นที่ดังกล่าวโดยเร่งด่วน นอกจากนั้นยังได้รับฟังการบรรยายสภาพพื้นที่ด่านปางมอม ด่านชายแดนลาวไทย และการรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของทั้งสองประเทศ พร้อมกับสนับสนุนให้มีการออกข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกลไกความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อย และกลไกความร่วมมือการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามชายแดนลาวไทย ทั้งในระดับศูนย์กลางและก็ท้องถิ่นด้วย การลงตรวจพื้นที่ชายแดนครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าเป็นการตรวจตราในสถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันปฏิบัติตามข้อ 5 ข้อ 6 มาตรา 4 ของข้อตกลง ซึ่งเป็นการตกลงร่วมกันด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนลาวไทยฉบับใหม่ โดยไม่อนุญาตให้บุคคลกลุ่มคนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงลาวไทยมาใช้พื้นที่ภายใต้เขตอธิปไตยของตนหรือเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีแล้วก็ทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง หากว่ามีบุคคลหรือกลุ่มคนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงมาเคลื่อนไหวหรือตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องให้ฝ่ายนั้นแหละไปแก้ไขโดยเร่งด่วนบนพื้นที่ตามหลักการภายใต้กรอบกฎหมายของแต่ละฝ่ายและกฎหมายระหว่างประเทศ การตรวจพื้นที่ร่วมกันประจำปี 2568 ของคณะกรรมการร่วมในครั้งนี้ไม่ได้มีผลทางด้านกฎหมายเกี่ยวข้องกับการสำรวจและปักหลักเขตแดนลาวไทย หนังสือพิมพ์บ่อแก้วรายงานผลการประชุม
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ